สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Deep Dive ค่ะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ มาคุยกัน คือเรื่องที่หลายคนอาจจะเอ๊ะสงสัยกันอยู่
ครับผม
ทำไมรถยนต์ไฟฟ้าหรือ BEV เนี่ยที่นำเข้ามาจากจีนทั้งคันเลยนะ
ครับ
ถึงขายในไทยได้ในราคาที่แบบสู้ได้หรือบางทีถูกกว่ารถยนต์สันดาป ICE ที่ผลิตในบ้านเราเองซะอีก มันดูย้อนแย้งนิด ๆ นะคะ
ใช่เลยครับ เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่าคำตอบมันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่จริง ๆ ครับ
อืม
วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูครับ ไล่ไปทีละปัจจัยเลย ตั้งแต่เรื่องภาษีบ้านเรา ข้อตกลงการค้า
ค่ะ
แล้วก็ความได้เปรียบของอุตสาหกรรมจีนเอง รวมถึงนโยบายของไทยเราด้วยครับ จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มที่โครงสร้างภาษีบ้านเราก่อนเลยดีไหมคะ ว่ามันต่างกันยังไงระหว่างรถที่ผลิตในประเทศกับรถนำเข้า
ได้เลยครับ คือถ้ารถผลิตในประเทศเนี่ย ภาษีหลักๆ เลยก็คือภาษีสรรพสามิต
ค่ะ ตัวนี้สำคัญ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยอัตรามันจะขึ้นอยู่กับการปล่อย CO2 เป็นหลักเลย
อ๋อ
รถ BEV มันปล่อย CO2 เป็นศูนย์ใช่ไหมครับ ก็เลยเสียถูกมากแค่ 2%เท่านั้นเอง
แค่ 2%เองเหรอคะ
ครับ เทียบกับพวกรถสันดาปหรือ ICE ที่ปล่อย CO2 เยอะกว่า อันนั้นอาจจะโดนไป 25% 30%หรืออาจจะมากกว่านั้น แล้วแต่รุ่นแล้วแต่การปล่อย CO2 ครับ
อืม ต่างกันเยอะเลย
ครับ แล้วก็จะมีภาษีมหาดไทยอีก 10%ของยอดภาษีสรรพสามิต แล้วก็บวก VAT อีก 7%ทั้งหมดนี้ก็จะคิดจากราคาขายปลีกแนะนำหรือ
ค่ะ
SRP ครับ
เข้าใจค่ะ แล้วถ้าเป็นรถนำเข้าทั่วไปล่ะคะ ที่ไม่ใช่ EV จีน ทำไมปกติเราเห็นราคามันโดดไปไกลมากเลย
อันนั้นเพราะว่าปกติรถนำเข้าทั่วไปจะเจอสิ่งที่เรียกว่ากำแพงภาษีครับ ตัวแรกเลยคือ อากรขาเข้า
ตัวโหดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สูงถึง 80%ของราคา CIF นะครับ คือราคารถบวกค่าประกันบวกค่าขนส่งมาถึงท่าเรือ
โห 80%
ครับ จากนั้นน่ะถึงจะเอาราคาที่รวมอากร 80%แล้วเนี่ย ไปคำนวณภาษีสรรพสามิต ภาษีมหาดไทยแล้วก็ VAT ทับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
โอ้โห มันถึงได้แพงมาก
ใช่ครับ รวมๆแล้วราคาสุดท้ายอาจจะกระโดดไปแบบ 3 เท่าของต้นทุนเดิมได้เลย นี่เลยเป็นเหตุผลหลักที่ค่ายรถส่วนใหญ่ เขาต้องมาตั้งโรงงานในไทยไงครับ เพื่อเลี่ยงอากร 80%ตรงนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมต้องมาผลิตที่นี่ แต่ทีนี้พอเป็นรถ EV นำเข้าจากจีน มันมีอะไรพิเศษอะไรคือจุดเปลี่ยนคะ
จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน หรือที่เรียกสั้นๆว่า ACFTA ครับ
ACFTA
ครับ ข้อตกลงนี้เนี่ยมันกำหนดให้รถยนต์ไฟฟ้าล้วนหรือ BEV นะครับที่จัดอยู่ในพิกัดศุลกากรกลุ่มรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
ค่ะ
ได้รับการยกเว้นอากรขาเข้า เหลือ 0%ไปเลย
ฮะ 0%เลยเหรอคะ จาก 80%
ใช่ครับ นี่แหละครับคือกุญแจดอกสำคัญเลย ที่ทำให้กำแพงภาษี 80%นั้น มันทลายลงสำหรับรถ EV ที่นำเข้าจากจีนโดยเฉพาะ
หูอย่างนี้ราคามันก็ต่างกันเยอะมากเลยสิคะ พอจะยกตัวอย่างเป็นตัวเลขให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ มีการคำนวณคร่าวๆให้ดู สมมุติว่ามีรถ ICE คันหนึ่งผลิตในไทย กับรถ BEV นำเข้าจากจีน
ค่ะ
ราคาตั้งต้นก่อนคิดภาษีเท่ากันเลย สมมุติว่า 700,000 บาท
ค่ะ 700,000 บาท
รถ ICE คันนั้นอาจจะต้องเสียภาษีสรรพสามิตสมมุติฐานที่ 25%นะครับ
ค่ะ
แต่รถ BEV จากจีนเสียสรรพสามิตแค่ 2%และที่สำคัญคือไม่ต้องเสียอากรขาเข้า
อืม
80%ก้อนใหญ่นั้นเลย
ใช่เลย
ผลก็คือพอรวมภาษีทุกอย่างบวก VAT เสร็จสรรพเนี่ย รถ BEV จากจีนในตัวอย่างนี้อาจจะมีราคาขายปลีกสุดท้าย ถูกกว่ารถ ICE ไปประมาณ 260,000 บาทได้เลยครับ
โอ้โห ถูกกว่า 200,000 กว่าบาท ทั้งที่ราคาตั้งต้นเท่ากัน
ครับ มันเหมือนได้ลดซ้อนลด คือลดจากอากรขาเข้าที่เป็นศูนย์ แล้วยังมาลดจากอัตราสรรพสามิตที่ต่ำกว่ามากๆอีก
ชัดเจนเลยค่ะ นอกจากเรื่องโครงสร้างภาษีบ้านเรากับ ACFTA แล้ว ฝั่งจีนเองล่ะคะ มีปัจจัยอะไรที่ทำให้ต้นทุนรถ EV เขามันถูก หรือที่เขาเรียกว่าราคาแบบจีนนะคะ
มีส่วนสำคัญมากๆครับ อย่างแรกเลยคือ จีนเขาคุมเรียกว่าคุมห่วงโซ่อุปทานการผลิตรถ EV ได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จ โดยเฉพาะหัวใจสำคัญอย่างแบตเตอรี่
แบตเตอรี่นี่สำคัญสุดเลยนะคะ
ใช่ครับ จีนผลิตแบตเตอรี่ได้น่าจะราวๆ 80%ของทั้งโลกนะครับ แล้วยังคุมไปถึงวัตถุดิบต้นน้ำอย่างลิเธียมด้วย
ค่ะ
การที่เขาคุมได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำแบบนี้มันช่วยลดต้นทุนได้มหาศาลเลย
แล้วเรื่องที่รัฐบาลจีนเขาอุดหนุนเยอะๆล่ะคะ อันนั้นมีผลด้วยไหม
มีผลทางอ้อมครับ คือเงินอุดหนุนโดยตรงเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้สำหรับรถที่ส่งออกมาขายต่างประเทศนะ
อ๋อ ค่ะ
แต่การที่รัฐบาลเขาทุ่มสนับสนุนอุตสาหกรรม EV ในประเทศมานานมาก ทั้งช่วยผู้ผลิตช่วยคนซื้อในประเทศ มันกดให้ต้นทุนการผลิตโดยรวมของผู้ผลิตจีนมันต่ำลง เกิดสิ่งที่เรียกว่า economy of scale หรือการประหยัดต่อขนาดครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วอีกอย่างคือตลาด EV ในจีนเองเนี่ยการแข่งขันมันโอ้โหดุเดือดมากๆครับ
ใช่ค่ะ เห็นข่าวสงครามราคาบ่อยมาก
ครับ มีผู้เล่นเยอะมากแข่งกันตัดราคา ผู้ผลิตก็เลยต้องหาทางระบายของออกนอกประเทศด้วยราคาที่มันจูงใจตลาดต่างประเทศด้วย
ฟังดูแล้วทั้งภาษีบ้านเรา ทั้งความได้เปรียบของจีน สถานการณ์แบบนี้มันก็ท้าทายอุตสาหกรรมรถยนต์เดิมๆในไทยน่าดูเลยนะคะ โดยเฉพาะค่ายญี่ปุ่นกับพวกซัพพลายเออร์ชิ้นส่วน
เป็นความท้าทายใหญ่หลวงเลยครับ ค่ายญี่ปุ่นซึ่งเคยเป็นเจ้าตลาดในไทยมานานเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าปรับตัวเข้าสู่ยุค EV ช้ากว่าค่ายจีน
ค่ะ จริงค่ะ
นะฮะทำให้ตอนนี้ก็เสียเปรียบอยู่พอสมควร ส่วนกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนในไทย ซึ่งส่วนใหญ่ทำชิ้นส่วนป้อนรถ ICE มาตลอด ก็กำลังเสี่ยงเลยครับ
เสี่ยงยังไงคะ
เพราะว่ารถ EV เนี่ยชิ้นส่วนมันน้อยกว่ารถ ICE เยอะมากนะครับ พวกเครื่องยนต์ เกียร์ ระบบไอเสียหายไปเยอะ
อ๋อ จริงด้วย
แล้วค่ายรถ EV จีนบางที เขาก็นำซัพพลายเออร์ของเขาตามมาลงทุนด้วย มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของฉายาดีทรอยต์แห่งเอเชียของไทยเลยครับ
แล้วนโยบายภาครัฐอย่าง EV 3.0 หรือล่าสุด EV 3.5 นี่ เข้ามาช่วยหรือมาแก้เกมตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ภาษี ทั้งลดสรรพสามิตเหลือ 2%ลดอากรขาเข้าสำหรับบางประเทศนะ แล้วก็มีเงินอุดหนุนให้คนซื้อด้วย
ค่ะ ที่ได้ส่วนลดกันเยอะ
ใช่ครับสำหรับรถ EV ที่นำเข้ามาขายในช่วงแรก แต่มีเงื่อนไขสำคัญผูกไว้
เงื่อนไขอะไรคะ
คือบริษัทที่นำเข้ามาขายเนี่ยจะต้องมีแผนการลงทุนตั้งโรงงานผลิตรถ EV ในไทย เพื่อชดเชยคืนตามจำนวนที่นำเข้า ภายในเวลาที่กำหนด เช่น ต้องเริ่มผลิตในปี 2569 หรือ 2570 ประมาณนี้ครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าให้เอาเข้ามาขายก่อนได้ แต่ต้องมาสร้างโรงงานผลิตคืนทีหลัง
ถูกต้องครับ เป็นการดึงดูดการลงทุนให้เกิดอุตสาหกรรม EV ขึ้นจริง ๆ ในไทย สร้างระบบนิเวศใหม่ แล้วก็หวังว่าจะช่วยส่งเสริมให้ใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นในระยะยาวด้วยครับ
สรุปแล้วปรากฏการณ์ที่รถ EV จีนเข้ามาขายในไทยแล้วราคาดีมาก สู้กับรถ ICE ที่ผลิตในนี้ได้หรือบางทีถูกกว่าเนี่ย มันมาจากหลายปัจจัยผสมกันเลยนะคะ
ครับผม
ทั้งเรื่องอากรนำเข้า 0%จาก ACFTA อัตราภาษีสรรพสามิตบ้านเราที่ให้ EV แค่ 2%แล้วก็ความได้เปรียบเรื่องต้นทุนการผลิต ห่วงโซ่อุปทานของทางจีนเอง
ถูกต้องครับ เป็น perfect storm เลยก็ว่าได้ ปัจจัยทุกอย่างมันมาประจวบเหมาะกันพอดี
ค่ะ แต่มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
เรื่องอะไรคะ
คือในขณะที่เรากำลังเร่งส่งเสริมการใช้การผลิตรถยนต์ไฟฟ้ากันเต็มที่เลยตอนนี้ ซึ่งก็ดีนะครับ เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่
ค่ะ
แต่เราได้เตรียมพร้อมสำหรับคลื่นลูกต่อไปแล้วหรือยัง
คลื่นลูกต่อไป
ครับ คือปัญหาเรื่องการจัดการซากแบตเตอรี่รถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้แล้วจำนวนมหาศาล ที่มันจะตามมาแน่ ๆ ในอีกสัก8 ปี 10 ปีข้างหน้า
อ๋อ เรื่องแบตเตอรี่เก่า
ใช่ครับ ตอนนี้กรอบกฎหมายของเราเทคโนโลยี โครงสร้างพื้นฐานต่างๆสำหรับการเก็บ การขนส่ง การจัดการไม่ว่าจะรีไซเคิลหรือจะนำกลับมาใช้ใหม่ reuse repurpose เนี่ย มันพร้อมที่จะรองรับขยะอันตรายปริมาณมหาศาลที่เป็นผลพวงมาจากนโยบายที่เรากำลังทำกันอยู่วันนี้แล้วหรือยัง
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ เป็นคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ
ครับผม